คำเผยพระวจนะมาถึง พวกเราในเช้าวันนี้ เมื่อเราพูดกับเจ้า เจ้าฟังเรา เมื่อเราร้องเรียกจากเจ้า เจ้าตอบสนองเรา เพราะเหตุนี้ เมื่อเจ้าร้องทูลต่อเรา เราจะฟังเจ้า และเมื่อเจ้าขอต่อเรา เราจะทำให้คำขอของเจ้านั้น เกิดขึ้นและเป็นจริง เราจะสถาปนา คำของเรา อยู่เหนือชีวิตของเจ้า และเราจะตั้งโล่ล้อม ล้อมรอบเจ้า ด้วยความรักมั่นคงของเรา เราจะปกป้อง พิทักษ์รักษา เราจะเป็น ผู้ช่วยเจ้า เราจะนำย่างเท้าของเจ้า ไปสู่ความสุขนิรันดร์ จงวางใจในเรา เพราะเราสัญญาแล้วว่า เราจะฟังเจ้า นี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากจะตรัสกับพวกเราในเช้าวันนี้ ข้าพเจ้าขอขยายความนะ พระเจ้าทรงเห็นในหัวใจของท่าน ที่ท่านเชื่อฟังพระเจ้า ที่ท่านรักพระองค์ ที่ท่านฟังพระองค์ ท่านหิวกระหายพระองค์ พระองค์ทรงเห็นในหัวใจของท่าน และพระองค์ทรงพอพระทัย พระองค์ทรงพอพระทัยท่าน พระองค์ทรงพอพระทัยท่าน จะมีอะไรที่น่ายินดีไปกว่า การที่เราทำให้พระเจ้าพอพระทัย ไม่มีอะไรที่จะน่ายินดีไปกว่านี้อีกแล้ว ได้เงินทอง แต่ไม่ได้หัวใจของพระเจ้า เงินเหล่านั้นก็หาที่จะช่วยเรา เงินนั้นก็ไม่สามารถจะซื้อ หรือปกป้องเรา อุบัติเหตุ ความเจ็บป่วย หรือความพังทลาย เงินไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวกลับมาดีดังเดิม แต่พระเจ้าต่างหาก ข้าพระองค์จึงแสวงหา ปรารถนา ที่จะทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย ข้าพระองค์แสวงหา ที่จะฟังพระสุรเสียง ข้าพระองค์แสวงหา ที่อยากจะเป็นคนหนึ่ง ในบรรดาธรรมิกชน ที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ข้าพระองค์มีความชื่นชมยินดีอย่างเปี่ยมล้น ชีวิตของเราจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เราไม่ได้แสวงหาที่จะทำให้ คนหนึ่งคนใดพอใจ เราไม่ได้แสวงหาที่จะทำให้คนร่ำรวยพอใจในเรา เพื่อเขาจะช่วยหรืออวยพรเรา แต่เราแสวงหา ที่จะทำให้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดที่เป็นผู้ที่สร้างเราขึ้นมา และเป็นผู้ที่ไถ่เรา จากเวรกรรม จากความตาย พอพระทัย ข้าพระองค์ ไม่ได้แสวงหาความช่วยเหลือจากมนุษย์ ไม่ได้คาดหวังจากมนุษย์ แม้เนื้อหนังของข้าพระองค์หลายครั้ง อย่าทำเช่นนั้น นี่คือคำอธิษฐานที่จริงใจพระองค์เจ้าค่ะ แต่ข้าพระองค์บอกกับจิตใจของตัวเองว่า จงแสวงหาความช่วยเหลือที่มาจากพระยาเวห์ พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระเจ้าที่ทรงรักษาสัญญา และทรงประทานให้แก่ผู้ที่เชื่อและแสวงหาพระองค์ พระยาเวห์เจ้าค่ะ ไม่มีอะไรที่จะน่ายินดีไปกว่าการที่เรารู้ว่า ผู้ที่ยิ่งใหญ่สูงสุดแต่สนใจคนเล็กน้อยเช่นเรา และทรงฟังสิ่งที่เราร้องทูล ทรงเอาพระทัยใส่ ทรงรักและทรงห่วงใยเรา เพราะเหตุนี้เอง ข้าพระองค์จึงไม่เชื่อว่า พระเจ้าผู้ทรงแสนดีเช่นนี้ จะนำการร้ายมาให้แก่มนุษย์ หรือแก่ตัวของข้าพระองค์เอง ในขณะที่ข้าพระองค์เผชิญกับความทุกข์ยาก ข้าพระองค์ก็เชื่อเหลือเกินว่า พระเจ้า ผู้ทรงรัก และทรงเมตตาแก่มนุษย์ พระองค์จะหาทางที่จะช่วยเรา พระองค์จะช่วยเรา และพระองค์จะนำเราออกไปจากปัญหาเหล่านั้น ขอบพระคุณพระเจ้า ที่พระองค์จะทำเช่นนั้นแก่ชีวิตของพวกเรา ขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงฟังเรา และจะทรงช่วยเรา ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงดำรงอยู่ ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้พบแก่พระองค์ ได้พบพระที่เที่ยงแท้ คือพระเจ้า ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน